กกตเชือดคุณทิมพิธานะครับส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้คุณทิมพิธาเนี่ยพ้นจากตำแหน่งสสปมถือหุ้นสื่อ ไอทีวี ครับรวมไปถึงให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมารับฟังการวิเคราะห์นะครับจากรองศาสตราจารย์ดรพิชาย รัตนดิลก ณ ภูเก็ตครับผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนานิด้านะครับซึ่งท่านสละเวลามาวิเคราะห์ให้กับพวกเราฟังด้วยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วฮะที่จะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ว่ากกต.มีการเดินเกมแบบนี้อาจารย์มองว่ายังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
เพราะการกกตการที่กกตทำเรื่องคุณพิธามันค่อนข้างเร็วครับ ใช้เวลาประมาณสักสามสิบกว่าวัน ในการพิจารณาและก็ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าเทียบกับ เวลาที่กกตเคยทำเรื่องทำนองเดียวกัน ในการตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์ อย่างเช่นกรณีคุณดอน ปรมัตถ์วินัยในกรณีนั้นกกตใช้เวลาสามร้อยหกสิบห้าวันในการพิจารณา ดังนั้นเนี่ยเมื่อใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สามสิบกว่าวันในการพิจารณาคุณพิธาคุณพิธา มันจึงไม่ใช่เรื่องปกติ
ครับ
เป็นเรื่องผิดปกติอย่างมาก ซึ่งเรื่องผิดปกตินี้มีนัยยะว่า มีความเป็นไปได้สูง ครับที่กกต อาจจะ อยู่ในกระบวนการหนึ่งนะครับ ในการสกัดกั้นคุณพิธา มัน ความเร่งรัดเร่งรีบของกกตนั้นมันทำให้ประชาชนรวมทั้งผมเอง ก็อดสงสัย ตั้งคำถามไม่ได้ว่าการที่กกต เร่งรัดและก็ไม่ยอมให้ ผู้ที่ถูกกล่าวหามาชี้แจงข้อเท็จจริง มันเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา จริงหรือไม่นะครับ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็คงจะเป็นคำถามที่ กกตอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ จากสังคม
ครับ
อย่างมากมายในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ซึ่งก็จะทำให้เกียรติภูมิของกกตเนี่ยมันก็จะดูหมองลงไปมากทีเดียว
ครับ ครับแล้วแบบนี้กกต.ส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะใช้เวลาในการพิจารณานานหรือว่าน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
คือโดยปกตินะครับศาลรัฐธรรมนูญเมื่อรับเรื่องแล้วก็จะใช้ขั้นตอนทางธุรการสักประมาณ สองวันและจากนั้นก็อาจจะใช้เวลาสัก สี่ห้า วันในการที่จะ นำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับ
ครับ
ซึ่งหมายความว่า ถ้าเป็นขั้นตอนตามปกติ ก็น่าจะเป็นประมาณสัปดาห์หน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเรื่องนี้ว่าจะรับหรือไม่รับ นะครับถ้าไม่รับเรื่องก็ตกไปเลย แต่ถ้ารับก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณา
ครับ
ซึ่งในกระบวนการพิจารณานั้นเนี่ยโดยปกติทั่วไปก็จะใช้เวลาประมาณสักสองเดือนนะครับ ตามเวลามาตรฐานทั่วๆไปของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำกรณีคดีแบบนี้ แต่ว่าจะสั้นจะยาว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมองคดีเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไร อาจจะเร่งรัดให้เร็วขึ้นก็ได้ หรือว่าอาจจะขยายเวลาต่อไปก็ได้
ครับ
อันนี้ก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญล้วนๆเลยนะครับ
ครับผม ตอนที่เราพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์ คือเรายังไม่รู้ว่าศาลรับเรื่องแล้วหรือยังนะฮะ อาจารย์มองว่าโอกาสในการนั่งเก้าอี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณทิมพิธาตอนนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือเรื่องหุ้นสื่อ ไอทีวี เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นมาก่อนนะครับ คือทุกคนก็รับทราบข้อมูลกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
สวคนไหนที่เขาสนับสนุนคุณพิธาเนี่ยเขาก็คงไม่นำประเด็นนี้เนี่ยมาเป็นเหตุให้ต้องเปลี่ยนใจ ส่วนสวที่จะไม่โหวตให้คุณพิธาอยู่แล้ว
ครับ
ก็ได้เหตุเพิ่มขึ้นในการอ้างว่าไม่โหวตมันทำให้ตัวเองเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะที่ผ่านมาสวที่ไม่โหวตให้กับคุณพิธา
ครับ
เขาก็จะอ้างแต่มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง คราวนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีข้ออ้างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งข้อ
ครับ
ก็เท่านั้นเอง ส่วนคนที่ตัดสินใจไปแล้วว่าจะโหวตก็คงจะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบ ทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าคนที่ยังลังเลยังลังเลอยู่เนี่ยเมื่อมีการยื่นเรื่องแบบนี้ไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะต้องกลับมาทบทวนหรือไตร่ตรองก็ได้นะครับ ซึ่งอันนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนที่จะคิดเช่นนั้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีผลอยู่บ้างกับการตัดสินใจเลือกคุณพิธา แต่ถ้าหากว่าผู้ที่ตัดสินใจเลือกคุณพิธาตามหลักการนะครับ ว่าไปตามหลักการประชาธิปไตยแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นก็คงจะไม่ไม่นำประเด็นนี้มาทำให้เกิดการเปลี่ยนใจ เพราะเขาเองก็ทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว จากข้อมูลข่าวสารที่ผ่านมาสองสามอาทิตย์ที่เรื่องของ ไอทีวี เนี่ยมันเข้มข้นมาก และทุกคนก็รับรู้ข้อมูลตลอดว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ
หมายความว่าถ้าสมมุติว่าศาลพิจารณานี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว แต่ว่าคุณทิมพิธายังถือว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลอยู่ถูกไหมฮะ
พรุ่งนี้ศาลคงพิจารณาไม่ทันนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้อย่างไรเสียเนี่ยคุณพิธาก็สามารถเข้าร่วมประชุมในฐานะที่เป็นสสได้อยู่ เพราะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าศาลพิจารณาอย่างรวดเร็วบอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเลยอันนั้นจะดูผิดปกติอย่างมาก ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คงจะแบกรับคำวิจารณ์ไม่ไหว นะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้ผมคิดว่า คุณพิธาก็คงยังเข้าไปโหวต ตัวเองได้อยู่นะครับในฐานะที่เป็นสส แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าโหวตสัปดาห์นี้ยังไม่ได้และจำเป็นจะต้องเลื่อนไปโหวตสัปดาห์หน้า
ครับ
อันนั้นนะครับ ก็ถ้าศาลรัฐธรรมนูญท่าน สั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่คุณพิธาก็เข้าร่วมประชุมในฐานะที่เป็นสส ไม่ได้ แต่ว่าในฐานะที่เป็นแคนดิเดตนายกก็ยังคงเหมือนเดิม
ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงศาลไม่มีอำนาจในการที่จะไปสั่งระงับไม่ให้คนเป็นแคนดิเดตนายกนะครับเพราะว่าการเป็นแคนดิเดตนายกนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำหน้าที่อะไร เพราะงั้นสั่งระงับให้ไม่ไม่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยไม่ได้นะมันไม่เหมือนกับเป็นตำแหน่งที่เป็นสสหรือว่าเป็นรัฐมนตรีอันนั้นเนี่ยสั่ง
ครับ
ให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ได้เพราะงั้นเนี่ยความเป็นแคนดิเดตนายกของคุณพิธาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
แล้วในมุมมองของอาจารย์เองครับ โอกาสรอดของคุณทิมพิธา เยอะหรือว่าน้อยแค่ไหนฮะ
คดีหุ้นสื่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมคิดว่าถ้าใช้มาตรฐานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย ไม่ว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีสสสวที่ถูกยื่นในเรื่องของการถือหุ้นสื่อ
ครับ
หรือว่ากรณีของศาลปกครอง ที่เคยวินิจฉัยเรื่องของการถือหุ้น ไอทีวี แล้วก็กรณีของศาลฎีกา ที่พิพากษา เรื่องของคุณชาญชัยอิสระเสนาอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ คุณพิธามีโอกาสรอด
ครับ
ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เนื่องจากว่าอะไร เหตุผลเท่าที่ผมอ่านเรื่องนี้โดยละเอียดก็ได้ความว่าอย่างนี้ว่าที่ศาลเขาตัดสินให้ บรรดาสสสวหรือแม้กระทั่งคุณชาญชัยรอดเนี่ย เขาพิจารณาอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อย่างแรกก็คือว่าเขาดูว่า
ครับ
หนึ่งเนี่ยเขาไม่ดู ว่าบริษัทนั้นเนี่ยจดทะเบียน ในบริคณห์สนธิและมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตสื่อเพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ดูตรงนั้นเพียงอย่างเดียวแต่เขาดูว่าบริษัทนั้นผลิตสื่อจริงหรือไม่ยังดำเนินการอยู่หรือไม่ เมื่อแม้กระทั่งดำเนินการแล้วเนี่ยเขาก็ดูต่อว่า กิจกรรมที่ดำเนินการนั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมสื่อหรือเปล่า หรือว่าเป็นเป็นกิจกรรมอื่น ที่ไม่ใช่สื่อ ถ้าเป็นกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่สื่อเนี่ยเขาก็ตีความว่าไม่ใช่เป็นบริษัทสื่อ
ครับ
แล้วจากนั้นเนี่ย เขาก็ ดูต่อไปว่าจำนวนหุ้นที่ถือเนี่ยมันสามารถเข้าไป ครอบงำการบริหาร บริษัทสื่อนั้นหรือไม่นะ ถ้าจำนวนน้อยมาก ไม่สามารถเข้าไปมีอิทธิพลครอบงำเนี่ยเขาก็จะยกคำร้อง เพราะงั้นดูดูองค์ประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ ไอทีวี ตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วก็คือไม่ได้ผลิตสื่อ
ครับ
นะหายใจแบบรวยรินรวยรินนะ มีต่อท่อลมหายใจรายได้ที่ได้มาก็เป็นรายได้จากดอกเบี้ย เป็นหลัก ตอนหลังแม้ว่ามีความพยายามจะรื้อฟื้นความเป็นสื่ออย่างเป็นกระบวนการแต่ว่าถูกจับได้เสียโก ก็เลยทำให้กระบวนการการรื้อฟื้นความเป็นสื่อนั้นต้องเจอกับทางตัน ไปไหนไม่รอดนะ เพราะความเป็นสื่อของ ไอทีวี เรียกได้ว่าได้สิ้นสุดลงไปแล้ว
ครับ
นั่นเองนะแล้วก็บวกกับการที่คุณพิธา ถ้าถือหุ้นนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าถือหุ้นเนี่ยก็ถือแค่ สี่หมื่น หุ้นซึ่งคิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถที่จะเข้าไปมีอิทธิพลใดๆกับในการบริหารสื่อได้เพราะโอกาสที่จะรอดเนี่ยก็สูงแล้วก็ประกอบกับการที่คุณพิธาถือหุ้น ไอทีวี ในนามผู้จัดการมรดก มันก็ยิ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ได้หุ้นไม่ได้เป็นเจ้าของ ในนามส่วนตัว เพราะงั้นเนี่ยโดยหลักฐานทั้งหมดถ้าพิจารณาตามนี้คุณพิธารอด
ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือในมุมมองของอาจารย์ตอนนี้ยังมองว่าโอกาสรอดยังสูงกว่าอยู่ดีถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ครับผมแล้วถ้าสมมุติผมมองในแง่ลบสุดๆเลยฮะคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นคือคุณทิมพิธาไม่รอด หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
ถ้าคุณพิธาไม่รอด เอ่อก็มีความเป็นไปได้ ว่าหนึ่งเนี่ยก็คือพรรคก้าวไกลเขาก็อาจจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะ
ครับ
ก็ได้ แล้วก็ถอนตัวไปเป็นฝ่ายค้าน ซึ่งสำหรับกรณีพรรคก้าวไกลเขาก็คงทำหน้าที่สสของเขาไป แต่ว่า ประชาชนที่สนับสนุนคุณพิธา และที่สนับสนุนก้าวไกล เขาอาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัด คับข้องใจแล้วจนไปถึงขนาดคับแค้นใจ
ครับ
เพราะเขามองเห็น กระบวนการของ ไอทีวี เนี่ยเขาก็เห็นอยู่ชัดเจนว่ามันมีกระบวนการที่กลั่นแกล้ง
ครับ
คุณพิธา แล้วก็ประกอบกับกกต.เองก็เร่งรัดเร่งรีบมันก็เป็นหลักฐานเพิ่มเติมว่ามันอยู่ใน มีความเป็นไปได้สูงว่าจะอยู่ในกระบวนการเดียวกัน และถ้าหากว่า ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปตามนั้นมันก็ยิ่งทำให้ประชาชนมีความเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะอยู่ในกระบวนการเดียวกัน ความคับแค้นของประชาชนก็จะปะทุออกมา ในรูปแบบของการชุมนุมประท้วงหรือว่าทำกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆซึ่งการชุมนุมประท้วงหรือการทำกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆนั้นเนี่ย ก็ไม่มีใครสามารถที่จะพยากรณ์ได้อย่างชัดเจนว่ามันจะ มีมากมีน้อยขนาดไหนเพราะว่าผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลและคุณคุณพิธาเนี่ยเป็นประชาชนที่ไม่ไม่มีการจัดตั้ง
ครับผม
เขาดำเนินการด้วยตัวของเขาเอง มาก็มากันเองไปก็ไปกันเองแล้วก็อาจจะนัดหมายกันทางสื่อสังคมอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะขยายตัวไปกว้างไกลขนาดไหนในอนาคตแต่ถ้าสมมุติว่ามันขยายตัว ไปบานปลายไปทุกจังหวัดที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนชนะสส ทั้งในระดับเขต ก็ก็จังหวัดใหญ่ๆเกือบทั้งหมด
ครับ
ในกรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออกเชียงใหม่ ขอนแก่นโคราช ก็สารพัดจังหวัดก็คงจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ด แล้วถ้าหากว่ารวมเอาจังหวัดที่ก้าวไกลไม่ได้ชนะสสเขต แต่ว่าชนะสสบัญชีรายชื่อได้มากที่ ได้มากที่สุดเนี่ย อีกประมาณสี่สิบจังหวัด ก็คงจะ เห็นการชุมนุมเกิดขึ้นทั่วประเทศไทย
อืม
ซึ่งก็คงเป็นภาพที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้
ครับ
อันนั้นก็คือสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งต่อสังคมไทยและอาจจะนำไปสู่วิกฤตของสังคมตามมา
ครับ ครับผม และถ้าในแง่ที่พรรคก้าวไกลกลายไปเป็นฝ่ายค้านเต็มตัวเรียบร้อยแล้ว สูตรการจัดตั้งรัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับอาจารย์
สูตรจัดตั้งรัฐบาลก็คงจะเป็นการ รวมตัวกันของพรรค เพื่อไทย พลังประชารัฐ แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเดิมก็คงจะเป็นสูตรนั้น
ครับ
แล้วก็ก็อาจจะมีคุณเศรษฐาหรือว่าอาจจะมีพลเอกประวิตรก็ได้ที่ใครคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้อาจจะ
นั่นหมายความ ครับ
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพียงแต่ว่าถ้าพลเอกประวิตรเป็นเนี่ยความชอบธรรมก็จะต่ำมาก
ครับ
เพราะว่าพลเอกประวิตร ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศเลยในพรรค พลังประชารัฐเนี่ยแค่ห้าแสนกว่าคะแนน ในขณะที่พรรคก้าวไกลได้สิบสี่ล้านสี่แสนพรรคเพื่อไทยได้สิบล้านเก้าแสน พันให้คนที่มี
ครับ
ความนิยมแค่ห้าแสนคนเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็เป็นรัฐบาลที่ขาดความชอบธรรมยิ่งไม่ประชาชนไม่ยอมรับ ได้คะแนนน้อยกว่าคุณชัชชาติผู้ว่ากรุงเทพเสียอีก
ครับ
เอ่อเพราะงั้นเนี่ย ถ้ามีความพยายามที่จะเอาพลเอกประวิตรมา นั่นก็ยิ่งไปเพิ่ม ความรุนแรงของวิกฤตทางการเมืองขึ้นมา ส่วนถ้าหากว่าสมมติว่าเอาคุณเศรษฐาเข้ามา ก็แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยก็คงจะถูกวิจารณ์ว่าทรยศประชาชน ที่ไปจับมือกับทางพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็คงจะต้องแบกรับคำวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน แล้วก็เช่นเดียวกันก็อาจจะถูกชุมนุมประท้วง แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย อาจจะในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็อาจจะหายไปอีกครึ่งหนึ่ง นะครับจากที่เคยมีสิบล้านก็อาจจะเหลือแค่ห้าล้าน เพราะว่า ทำผิดสัญญาประชาคมนั่นเองอันนั้นก็เป็นต้นทุนที่เพื่อไทยจะต้องแบกรับ แล้วรัฐบาลเองก็ใช่ว่าจะสามารถบริหารได้อย่างราบรื่น เพราะว่าเป็นรัฐบาลที่อาจจะเรียกได้เรียกได้ว่ารวบรวมเอาบรรดาบ้านใหญ่ ที่ เชื่อมโยงกับประโยชน์ทางการเมืองนั้นเราก็สามารถที่จะทำนายได้ว่าโอกาสที่จะเกิดการบริหารที่ผิดปกติ หรือโอกาสนะครับพูดถึงโอกาสที่จะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีสูง
ครับ
แล้วถ้าหากว่าก้าวไกลมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นเนี่ย รัฐบาลก็อยู่ได้ไม่นาน
ครับ
นะครับแล้วก็ยิ่งทำให้ก้าวไกลเนี่ยก็ได้รับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น และแน่นอนว่าเมื่อมีการเลือกตั้งในครั้งถัดไปซึ่งอาจจะเป็นปีหน้าหรือว่าอีกสองปี พรรคก้าวไกลก็อาจจะกลับมาอีกครั้งด้วยคะแนน ที่เรียกว่าแลนด์สไลด์ เกินสองร้อยห้าสิบเป็น ขึ้นไปครับ
ครับผมอาจารย์ครับผมขออนุญาตย้อนถามไปถึงเหตุการณ์เมื่อวานนิดหนึ่งฮะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับประกาศวางมือทางการเมืองอย่างเป็นทางการอาจารย์ว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยไหมฮะ
เอ่อผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีการเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ เรื่องนี้ถ้าจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับพลเอกประวิตรมากกว่า
ครับ
ครับ เอ่อพลเอกประยุทธ์นั้น เอ่อหลังจากที่ประสบความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้ง ได้สสมาแค่สามสิบหกคน ก็รู้ว่าอนาคตทางการเมืองของตนเองเนี่ยคงจะไปไม่รอด นะ
ครับ
เอายังไงเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะไปรวมกับพรรคเพื่อไทยได้ เพราะพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ด้วยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถ้าจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยโดยไม่มีเพื่อไทยมาร่วมเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะว่ารัฐบาลก็อาจจะอยู่ได้แค่เดือนสองเดือนก็ล้มแล้ว
ครับ
เพราะงั้นเนี่ย เรียกได้ว่าเส้นทางของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางตัน ไม่ว่าทำอย่างไรก็ตามเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาเป็นรัฐบาลนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยยากมาก นะเมื่อไม่มีตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอ่อก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องอยู่ ในการเมืองต่อไป มันจึงเป็นทางเลือกที่จำเป็นที่จำใจ จะต้องเลือกเพราะว่าถ้าอยู่ต่อแล้วก็เกิดมีคนเสนอขึ้นไป เป็นคู่ชิง ในการแข่งขัน นายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะประสบความพ่ายแพ้ที่น่าอับอาย เพราะงั้นเนี่ย ถ้าไม่อยากจะเผชิญกับสถานการณ์นั้นการเลือกที่จะ วางมือเสียก่อน มันจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับพลเอกประยุทธ์ในสถานการณ์นี้
ครับ
และในขณะเดียวกันก็ มอบ หรือว่าถ่ายโอนภารกิจให้พลเอกประวิตรต่อไป
ครับ
ซึ่งก็ซีกพลเอกประวิตรก็มีการเคลื่อนไหว อย่าง รุนแรงกว้างขวางเพื่อที่จะ เปลี่ยนขั้วรัฐบาลให้ได้อยู่ในปัจจุบัน
ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่มาวิเคราะห์ให้กับพวกเราฟังนะฮะก็สรุปโดยรวมก็ต้องรอทางศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาอีกทีแต่อาจารย์ยังเชื่อว่าโอกาสที่คุณทิมพิธาจะรอด
สรุปโดยรวมรอดูพรุ่งนี้นะครับรอดูพรุ่งนี้ว่าคุณพิธา
ยังสูงอยู่ ครับ
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่โอกาสยังมีอยู่อีกประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เป็น
ครับ ครับก็รอลุ้นพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่มาวิเคราะห์ให้กับพวกเราฟังนะครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับผมส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงนิวของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ